จะเป็นขนาดนี้ แบบนี้สิลูก คูณไปไม่ยั้ง คูณไปไม่ยั้ง
คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับริชชี่ปังๆอีกแล้วเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ริชชี่ก็ยังอยู่ในค่าย PG นะคะ มาหาเกมสนุกๆเล่นกันเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้มาในเกม Speed Winner นะคะ เกมรถแข่งคู่หูคู่ใจ มาในงบ 2,000 บาทนะคะ วันนี้ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ คิดอยากแบบเล่นสนุกๆนะคะ ไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ถ้าได้ก็ดีนะคะ วันนี้ริชชี่พกงบมา 2,000 บาทเหมือนเดิมค่ะ เน็ตก็ช้าเหลือเกิน รอบแรกนะคะ ซื้อสปินไปเลย เบ็ด 30 บาท หมุนฟรีไปอีก 8 รอบนะคะ มาดูกันเขาจะแจกไหมวันนี้ คูณมาแล้ว 9 คูณมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังไม่แตกนะคะ โอ้โห คูณไปไม่ยั้งไม่แตกสักดอก โอ้โห คูณมาอีกแล้วแต่ก็ยังไม่แตกนะคะ เหลืออีก2รอบ คูณมาอีกแล้วแต่ก็ยังไม่แตกเหมือนเดิม อะไรมันจะเป็นขนาดนี้ แบบนี้สิลูก คูณไปไม่ยั้ง คูณไปไม่ยั้ง โอ้โห รางวัลก้อนโตได้มา 8,000 นะคะ 8,034 บาท เลิศอยู่ เลิศอยู่ แจกช่วงท้าย รอบแรกก็หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ได้กำไรมากรุบกริบกรุบกริบนะคะ ซื้อไปอีกสิคะ อย่าไปกลัว หมุนฟรีอีก8รอบ รอบแรกก็มาแล้วหนึ่ง 10มา 10มาลูก 10มา โอ้โห รางวัลก้อนโตรอบแรกได้มา 976 บาทนะคะ ปั่นไปต่อนะคะ อีก7รอบหมุนฟรี คูณมาอีกแล้ว เข้ามาไหมเคมาหรือเปล่า เคมาอยู่ เจมา เจมา เจก็มา รอบที่2ได้มาอีก 1,968 บาท ถือว่าปังอยู่นะคะวันนี้ หมุนไปต่อ หมุนไปต่อค่ะ โอ้โห 10 มา คูณไปไม่ยั้งสิจ้ารอบนี้ โอ้โห เหลืออีก2รอบหมุนฟรีนะคะ ได้อยู่รอบสุดท้ายท้ายสุดจะปังหรือเปล่านะ โอ้โห รอบนี้ได้กำไรมา 4,618 บาทนะคะ ริชชี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ได้กำไรมาเป็นหมื่นแล้วขออนุญาตออกไปถอนตังก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย